สวัสดีครับ ผมแบมจาก Kaiju Kingdom และนี่คือรายการ kaiju เต็มตู้ครับ กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับช่วงสารภาพบาป <laughs> เป็นการแบบสารภาพว่าเดือนนี้เราโดนตัวอะไรไปบ้างนะใครที่ตามไลฟ์สดของรายการ kaiju เต็มตู้มาเนี่ยก็จะรู้ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เรียกว่าช่วงสารภาพบาปเป็นช่วงที่ผมพี่เบนพี่เบียร์เนี่ยมาบอกว่าเราซื้อเราเสียตังค์กับตัวอะไรไปบ้างหลังจากที่ปฏิญาณไปว่าปีนี้เราจะซื้อให้น้อยลง <laughs> หักห้ามใจไม่ได้ครับผมแบบของสะสมแต่ละอย่างมันแบบสวยมันน่าเก็บจริงๆสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะเป็นการอัปเดตนิดๆหน่อยๆเป็นคลิปแนว vlog ถ่ายแบบว่าเอ้ยมีของอะไรมาบ้างสำหรับเดือนนี้ก็พยายามจะถ่ายให้ได้แบบประมาณเดือนละครั้ง เอ้ยไม่สิ ถ้าเกิดว่าถ่ายเดือนละครั้งก็แปลว่าเราเสียตังค์ทุกเดือนนี่หว่า เอาเป็นว่าพยายามจะมาให้น้อยที่สุดแล้วกันนะครับผมรายการนี้ <laughs> เราต้องไม่เสียตังค์แล้วเว้ย ก็เอาเป็นว่าไปดูว่าเดือนมีนาคมปี 2023 เนี่ยผมเสียตังค์ให้กับอะไรไปบ้าง เริ่มต้นกันที่งานของ NECA ครับผม อันนี้ก็ไม่ใช่งานใหม่นะ เป็นงานเก่าที่ผมแบบเพิ่งได้มา มันคือ Frankenstein Monster ในหนึ่งอสุรกายของดร. Frankenstein นะฮะ Frankenstein Monster เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครคลาสสิกอสุรกายแบบตัวดังมากในตำนานของค่าย Universal นะครับผมก็เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่แบบว่ามีชื่อเสียงดังมากๆ เทียบเคียงกับ Dracula แล้วก็มนุษย์หมาป่าของค่าย Universal นะ จริงๆ Frankenstein เนี่ยเป็นนิยายนะผมของ Mary Shelley มาก่อน แล้วก็ค่าย Universal ก็ค่อยไปดัดแปลงเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์ในปี 1931 นะครับ เหตุผลที่ผมซื้อ NECA Frankenstein เปิดไลน์ Universal Monster เนี่ยทำไมเหรอครับ เพราะว่าคุณกิเยโมเดลโตโรนะครับผมผู้กำกับคนโปรดสุดๆของผมนะครับของหนังเรื่อง The Shape of Water Pacific Rim แล้วก็ Pan's Labyrinth นะฮะ ใครหลายคนอาจจะเห็นข่าวแหละ ผมเขียนข่าวนี้ด้วยความตื่นเต้นมากๆบนเพจ Facebook ของ Kaiju Kingdom นะฮะ คือหลังจากที่คุณเดลโตโรได้รางวัลออสการ์จาก Pinocchio ไปเนี่ย เป็นหนัง Pinocchio เวอร์ชันของเขาที่ทำให้กับ Netflix นะฮะ ลุงเดลโตโรเนี่ยก็มีข่าวตามมาเลยครับว่าลุงแกจะได้ทำหนังที่แกใฝ่ฝันมานาน คือแกมี passion อยากจะทำหนังแฟรงเกนสไตน์เป็นของตัวเองนะฮะ ซึ่งไอเดียของแก แกเคยให้สัมภาษณ์ว่าไอเดียแกบ้ามาก คือแบบมันไม่มีค่ายไหนยอมให้แกทำเลยอะไรเงี้ย จนกระทั่ง Netflix ครับผม ซึ่งเป็นค่ายที่ค่อนข้างจะเปิดความเป็นอิสระให้แบบผู้กำกับก็อยากสร้างหนังสร้างซีรีส์อะไรก็ได้สร้างนะครับ ซึ่งหลังจากที่คุณเดลโตโรเนี่ยได้มีผลงานร่วมกันกับ Netflix อย่าง Pinocchio แล้วก็มีซีรีส์แบบซึ่งสั้นตอนเดียวจบแนวสยองขวัญเรื่อง Cabinet of Curiosity มาเนี่ย ลุงเดลโตโรประสบความสำเร็จกับ2เรื่องมากบน Netflix นะ Netflix ก็เลยยอมให้แกได้ทำ Frankenstein นั่นเองผมแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าคือ Frankenstein เนี่ยมันไม่ใช่หนังหรือว่านิยายคลาสสิกในตำนานของโลกวรรณกรรมอย่างเดียวนะมันเป็นหนัง เรื่องโปรดของคุณกิลโมเดลโตโรด้วยคือในสัมภาษณ์ผมเคยเห็นสัมภาษณ์หนึ่งอะที่เขาจะถามว่าหนังเรื่องโปรด top 5 ของคุณเดลโตโรคืออะไรแล้วลุงแกก็ตอบแบบ2เรื่องแรกที่ขึ้นมาเลยนะคือ Frankenstein กับ Bride of Frankenstein ซึ่งเป็นภาคต่อของ Frankenstein นะครับผมการที่ลุงเดลโตโรทำ Frankenstein เนี่ยมันมีความหมายกับลุงแกมากแล้วผมก็ดีใจแทนลุงแกจริงๆเพราะว่าแบบเหมือนกับว่าเหมือนเราที่ชอบ godzilla แล้วเราได้กำกับ godzilla แบบมันเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ถูกมือมันอยู่ถูกคนมันแบบว่า Frankenstein เวอร์ชันเนี้ยมันไม่น่าจะเน่าเหมือนกับเวอร์ชันที่ผ่านๆมาในของยุคใหม่ที่สร้างใหม่ๆอะไรเงี้ยนะฮะตั้งตารอคอยแล้วผมก็ตื่นเต้นมากก็เลยไปที่ <laughs> Shopee ของร้าน Neverland Toy นะครับผมแล้วก็ทำการกดซื้อเจ้า NECA Frankenstein ซึ่งไอเวอร์ชัน1931 ของ Universal เนี่ยของไอยุคขาวดำเนี่ยมันเป็นหน้าตาของแฟรงเกนสไตน์ที่ใช้มาจนถึงยุคปัจจุบันนะเหมือนกับเป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นมันตัวตั้งต้นอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นภาพจำของเจ้าอสุรกายที่มีตัวใหญ่ๆเป็นการสร้างศพที่แบบประกอบรวมกันแล้วก็เป็นสัตว์ประหลาดใบหน้าที่ไร้อารมณ์นะแล้วก็แบบหัวก็จะเหมือนกับมีไอ้งารอยผ่ารอยอะไรแล้วก็มีเจาะที่คอเป็นแบบว่าแบบเอาไว้รับกระแสไฟฟ้าตอนมันฟื้นคืนชีพอะไรนะฮะอันนี้ก็โหเป็นกล่องแฟรงเกนสไตน์ที่สวยงามมากๆนะครับผมเป็นใบหน้าแฟรงเกนสไตน์ แดงๆนะแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีเขียนกล่องไว้ว่าระวัง เจ้าสัตว์ประหลาดนะฮะหลุดออกมาแล้วนี่ก็จะอิงจากในหนังนะฮะแล้วก็ ฟอนต์ก็จะเป็น สีแดงๆเหมือนเลือดๆนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นนี่ตัวชิ้นงานนะด้านข้างก็เป็นรูปแฟรงเกนสไตน์ที่จัดท่า pose ต่างๆใบหน้า นะฮะนี่ ตัวกล่องของ NECA ทุกงานนะผมชอบมากเลยคือกล่องเขาจะเป็นตัว window ครับคือเปิดเป็นหน้าต่างนะติดมีติด กาวไว้แล้วก็เปิดนี่ นี่ฮะ สวยงามครับอันนี้ผมซื้อเป็นเวอร์ชั่นขาวดำนะเพราะผมรู้สึกเวอร์ชันขาวดำมันสวยกว่าเป็นเวอร์ชันสีอ่ะผมรู้สึกว่าผมติดภาพกับไอสัตว์ประหลาดหนังยุคขาวดำอ่ะคือมันก็เหมือนกับหลุดมาจากหนังอ่ะเป็นเวอร์ชันขาวดำเลยอะไรเงี้ยเหมือนกับเราซื้อ godzilla 1954เนอะมันก็ต้องมันแบบซื้อเวอร์ชันขาวดำอ่ะ มันที่มันเป็นฟิลเตอร์สีทับตัวสัตว์ประหลาดมาแล้วดูจาก detail นะฮะก็แบบว่า ใบหน้าอะไรเนี่ยก็ปั้นมาเป็นเวอร์ชั่นของคุณบอริสคาร์ลอฟนักแสดงที่เล่นเป็นแฟรงเกนสไตน์นะฮะก็แบบโอ้ดูหลอนแล้วก็ดูเคร่งขรึมดีเลยฮะคือข้างในเนี่ยก็จะมีแถม part มือนะครับผมเป็นมือเวอร์ชันแบบที่กางมือสัตว์ประหลาดแบบกำลังจะยื่นมือมาแบบ แล้วก็แบบมีแถมมือแบบเอาไว้ถือของแล้วก็ accessory ก็จะมีแถมดอกไม้นะครับผมที่ในเรื่องเขาถือดอกไม้ได้รับดอกไม้จากเด็กน้อยคนหนึ่งตอนที่ตัว Frankenstein Monster เนี่ยไป เจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีโซ่ที่คล้องมือแถมมาให้ด้วย ใบหน้าก็มีใบหน้าแถมมา อีก2อันนะครับผมก็คือจะมีหน้า3หน้าเป็นหน้านิ่งหน้าแบบปากเบี้ยวแล้วก็หน้าแบบหน้าขู่ อันหนึ่งนะครับอันนี้ก็จบไปที่อันแรก Frankenstein นะฮะหวังว่าผมจะไม่มีตัวอื่นงอกมานะครับผม Dracula Gill Man มนุษย์หมาป่าอะไรก็คือ <laughs> คงไม่อะเพราะว่าจริงๆผมชอบแฟรงเกนสไตน์สุดใน Universal Monster นะครับ
Look, it's moving. It's alive. Oh, it's alive. It's alive. It's alive. It's alive. Oh, in the name of God.
ชิ้นต่อไปคือชินคาเมนไรเดอร์นะฮะ โอ้โห อันนี้คือเปิดลายไรเดอร์ผมเลยก็หวังว่าจะเป็นตัวแรกแล้วก็ตัวสุดท้ายพอนะ เพราะว่าไรเดอร์มีหลายตัวมาก แล้วจริงๆเนี่ย ตอนแรกผมอินกับเรื่องนี้ช้าไปนิดนึง ผมไม่ได้ pre-order อันนี้ไปนะ คืออันนี้เนี่ยมันเป็น sh figuarts Kamen Rider ที่หลายคนเขาบอกว่าเอ้ย ถ้าไม่รีบซื้อหรือไม่สั่ง pre ก่อนล่วงหน้าเนี่ย ราคาเขาจะปั่นไปสูงมากกว่านี้มากเลยนะ แล้วผมก็แบบว่าเฮ้ยชิบหายแล้ว คือเอาไงดีวะเนี่ย แบบว่าตื่นเช้าไปเขาใช้คำว่าอะไรกันนะ วิ่งควายเหรอ <laughs> ไปซื้อที่ห้างเทอร์มินอลนะ ร้านของทามาชินะ เอาไงดีวะ หรือจะไปถ่ายแบบเป็นรายการแบบว่าวิ่งควายครั้งแรกอะไรเงี้ย <laughs> จนกระทั่งพี่โจ๊กจากช่อง Hero Talk นะผมไปทำงานที่ญี่ปุ่นพอดีคือจังหวะที่พี่โจ๊กไปนะอยู่ในช่วงที่หนังชินคาเมนไรเดอร์เข้าฉายพอดีแล้วก็อันเนี้ยจะออกวางขายครั้งแรกในห้างที่ญี่ปุ่นผมก็เลยทักไปหาพี่โจ๊กว่าเอ้ยพี่โจ๊กฝากดูอันนี้ได้ไหมจนกระทั่งได้มานะครับผมซึ่งตอนแรกพี่โจ๊กก็บอกว่าไปห้างแรกอ่ะคือเกลี้ยงเลย <laughs> ต้องแบบเดินหาประมาณนึงอ่ะถึงจะเจอนะครับผมชินคาเมนไรเดอร์ของคุณฮิเดอากิอันโนะก็เป็นหนังที่กระแสกำลังมาแรงมากเลยนะครับช่วงนี้หนังก็กำลังเข้าฉายที่ญี่ปุ่นนะจริงๆเนี่ยอันเนี้ยที่ผมบอกว่าผมอินช้ากว่าชาวบ้านเขาเนี่ยเพราะว่าผมเพิ่งมาทำการบ้านไล่ดูคาเมนไรเดอร์ของเวอร์ชั่นอันเก่านะผม B1971 แบบว่าไล่ดูแบบแต่แรกเลยจริงๆอ่ะผมเคยดูตอนเด็กแล้วนะไรเดอร์ผมเป็นแฟนไรเดอร์ทั้งแบบหมายเลข1หมายเลข2แบบพวกยุคโชวะอะไรอย่างงี้เลยแบบว่าไรเดอร์อเมซอนอะไรเงี้ยตอนเด็กผมชอบดูมากตอนเขามาฉายใหม่ทางช่อง True Spark หรือว่า UBC Kids สักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่ว่าเอาเป็นว่าผมได้ดูโชวะแบบเรียงกันในยุคนั้นแล้วก็ยุคเฮเซกับ ยุคใหม่ๆเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยเป็นผมไม่ใช่แฟนไรเดอร์ยุคใหม่เลยผมจะอินกับไรเดอร์ของโชวะมากกว่าผมรู้สึกมีความเป็นเสน่ห์ผมเป็นเด็ก millennium ที่ชอบโชวะ godzilla ผมก็ชอบโชวะอุลตร้าแมนผมก็ชอบโชวะอะไรก็ผมไม่รู้แบบทำไมนะผมชอบความเก่าความเอฟเฟกต์เก่าๆพวกนั้นมันมีเสน่ห์มากๆนะครับผมเทคนิคการถ่ายทำต่างๆมันมีเสน่ห์จริงๆโอเคเอาเป็นว่าตัวฟิกเกอร์นี้ผมก็ได้มาจนได้ในราคาที่ดีกว่าที่ขายในไทยด้วยซ้ำนะฮะซึ่งเป็นเรื่องโชคดีอย่างหนึ่งอ่ะก็ตัวกล่องก็สวยงามมากครับผมเห็นแล้วแบบโหผมซีดปากเลยมันเป็นแบบรูปไรเดอร์ที่ใส่เสื้อโค้ทแบบตามเวอร์ชันในหนังนะด้านข้างก็เป็นอ่ะไรเดอร์ที่ pose ท่านะครับแล้วก็โอ้โหแล้ว background มันสีแดงนี่มันยิ่งเพิ่มความเท่อะให้มันกล่องดูพรีเมียมนะนี่ก็เป็นรูปตัวไรเดอร์นะผมฮอนโกทาเกชิ ด้านบนนะฮะนี่เป็นตราสัญลักษณ์ที่จะอยู่บนมอเตอร์ไซค์นะคืออันนี้ผมบอกก่อนถึงผมจะชอบไรเดอร์โชวะแต่ผมไม่ได้มีความรู้แน่นขนาดนั้นกับคาเมนไรเดอร์นะผมอาจจะแบบพูดข้อมูลอะไรผิดไปบ้างก็ขออภัยแฟนไรเดอร์ก็มาคอมเมนต์แก้ได้นะฮะด้านหลัง ก็จะเป็น window เปิดนะครับผมให้เห็นตัวฟิกเกอร์ด้านในแล้วก็มีบอกว่าเสื้อโค้ทมันใส่ได้นะถ้าโพสท่ายังไงได้บ้างอะไรอย่างนี้โอเคอันนี้เนี่ยผมต้องยอมรับก่อนว่าตอนผมเห็นรีวิวจากต่างประเทศน่าจะไต้หวันนะผมที่แบบได้ของกันก่อนน่ะผมไม่ค่อยชอบเสื้อโค้ทมันเท่าไหร่วะคือหลายคนก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันก็คือเสื้อโค้ทมันดูลุ่มล่ามมันดูเป็นเสื้อกันหนาวมากไปหน่อยมันดูเป็นเสื้อกันหนาวแบบที่ใส่แบบกันหนาวมากกว่าจะเป็นเสื้อโค้ทที่มันดูเท่ๆแบบในหนังอะน่าจะเป็นงานผ้าแรกๆด้วยมั้งของไรเดอร์ที่ใส่มานะครับผมคือก่อนหน้านี้ผมเห็นตัวอื่นมันก็ไม่น่าจะใส่เสื้อโค้ทที่เป็นงานผ้าแหละแต่พอนี้เป็นงานผ้าแรกมันเลยดูแบบ ตัดเย็บงานดูแปลกๆไปหมดอะคือแบบมันเห็นรอยเย็บใหญ่ๆ เทอะทะแล้วก็กระดุมเม็ดเบิ่มอะไรเงี้ยมันก็เลยดูแบบว่า ถ้าผมตั้งโชว์อันนี้ผมคงแบบจะเก็บเสื้อโค้ทเอาไว้ในกล่องดีกว่าแล้วก็หรืออาจจะไปหางาน third party ที่มือ3ที่ทำเสื้อโค้ทออกมาสวยกว่านี้นะครับแต่ผมพอใจนะจริงๆแค่แบบยืนเฉยๆแบบไม่มีเสื้อโค้ทผมก็เท่ในชั้นแล้วอะผมโตมากับไรเดอร์หมายเลข1หมายเลข2ก็ชอบมากซึ่งตอนที่อันนี้มาเนี่ยหมายเลข2ก็เพิ่งเปิด pre ไปซึ่งผมก็กำลังชั่งใจอยู่ว่า มันก็สวยนะแต่ว่ามีอันนี้เนี่ยมันก็แบบลำบากหามาเหมือนกันมอเตอร์ไซค์ไซโคลนอีกนะฮะซึ่งไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้แบบแฟนไรเดอร์แบบ hardcore แบบไปสายลึกขนาดนั้นอะผมคงไม่เก็บมอเตอร์ไซค์อะแต่หลายคนก็บอกว่าเอ้ยมีไรเดอร์มันก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมว่าปล่อยผ่านก็ได้แบบ <laughs> เอาตังค์ไปซื้ออย่างอื่นก่อนก็ได้แบบอันนี้ยืนเดี่ยวๆก็เท่ได้ครับ